กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกันที่ช่อง F Channel ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของพวกเรานะคะ เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาพากย์มังงะเรื่อง ผู้ผดุงธรรมแห่งความชั่วนะคะ เพจบุรุษบินได้เป็นผู้แปลพากย์ไทยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
ตำราเต่าธรรมะชนะมาร เป็นหนังสือชั้นยอดที่สืบทอดกันมาโดยฝ่ายคุณธรรมเป็นเวลาหลายร้อยปี เป็นตำราที่รวบรวมเรื่องของภูตผีปีศาจไว้ด้วยกัน ในประวัติศาสตร์หลายร้อยปีมานี้ มักมีเรื่องราวของเหล่าปรมาจารย์ผู้ผดุงธรรมที่ได้พิชิตและฆ่าเหล่าภูตผีปีศาจเรื่อยมา ทั้งนั้นได้ถูกบันทึกไว้ในตำราธรรมะชนะมารเล่มนี้ ระหว่างการเดินทางของเหล่าปรมาจารย์ ถึงแม้จะมีทั้งเหล่าราชาปีศาจก็ดี ภูตผีระดับสูงก็ดี แต่พวกมันก็ไม่คณามือ ต่างถูกกำจัดสิ้น อีกทั้งฝ่ายธรรมะนั้นยังเป็นที่เคารพนับถืออยู่ในมณฑลจิ่วหลงแห่งนี้ จนถึงรัชสมัยปีที่ 20 ของเจียชิ่ง ที่มณฑลจิ่วหลงทางตอนใต้ซึ่งติดกับมณฑลกวางหยางได้เกิดเหตุโศกนาฏกรรมขึ้น มันคือสัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างเหมือนเด็ก8 ขวบ ที่ไว้ผมยาว มันทั้งป่าเถื่อนและบ้าคลั่ง มีพลังปีศาจอย่างมหาศาล ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ เล็บทั้งสองข้างของมันคมกริบ ผู้ที่ต่อกรกับมันล้วนตายอย่างน่าอนาถ การตรวจสอบของรัฐพบว่าถึงมันจะเปรียบดังเครื่องจักรสังหาร แต่ถ้าไม่มีใครไปวุ่นวายด้วย มันก็จะไม่โจมตีกลับเช่นกัน แต่ก็มีเรื่องน่าสลดใจยิ่งนักสำหรับบ้านตระกูลเฉียน คนที่ไปพบเหมือนกับการล้างบาง ไม่มีใครรอดสักคน บนศพเต็มไปด้วยบาดแผล แม้แต่แขนขาก็กระจัดกระจาย หาเจ้าของไม่เจอ สภาพการตายแต่ละคนช่างน่าสังเวชอย่างยิ่ง และยังมีรูบนคออีก2 รู เลือดในกายโดนดูดออกไปจนหมดสิ้น หลังจากนั้นผู้ว่าประจำมณฑลกวางหยางจึงได้เดินทางไปมณฑลจิ่วหลง ไปหาลัทธิเต่าคุณธรรมที่ประจำการอยู่เมืองหยาง เพื่อเชิญปรมาจารย์หมอผีมากำจัดปีศาจร้าย เหล่าปรมาจารย์ที่ได้ฟังเรื่องราว ต่างพร้อมใจกันเพื่อทวงความเป็นธรรมให้แก่ชาวบ้านที่เดือดร้อน เพื่อไม่ต้องการให้ผู้อื่นได้รับอันตราย เหล่าหมอผีจึงล่อปีศาจร้ายตนนี้ไปที่หลังเขาที่ห่างไกลจากผู้คน เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้น มันก็ได้ปล่อยไอพลังวิญญาณออกมาอย่างมหาศาล เป็นไอพลังแห่งความตาย มันเลยถูกเรียกว่าราชันแห่งซากศพ หรือก็คือชื่อเหยา ไม่รู้เพราะเหตุใดการโจมตีของหมอผีไม่สามารถทำอันตรายใดๆให้แก่ชือเหยาได้เลย ทำให้เหล่าหมอผีต่างก็จนปัญญาที่จะกำจัดมัน สุดท้ายก็ต้องใช้วิชาต้องห้าม ออกมา ผนึกผีมารดาลูกแฝด การใช้วิชาต้องห้ามนี้ต้องร่ายคาถาหลายบท เหล่าหมอผีใช้พลังทั้งหมดไปกับการร่ายมนต์ จึงสามารถอัญเชิญผีมารดากายหินออกมาได้ การจุติของผีมารดาเข้าควบคุมชือเหยาในทันที และประสบความสำเร็จในการผนึกการเคลื่อนไหวทั้งหมด สิ่งที่ต้องแลกมานั้นคือพลังชีวิตของเหล่าหมอผีนั่นเอง ลูกศิษย์คนที่แปดนามเจิ้นซู่อี้ เขาเป็นคนที่มีพลังน้อยที่สุดจึงไม่เข้าร่วมพิธีของวิชาต้องห้าม เป็นโชคดีของเขาทำให้รอดพ้นจากเหตุการณ์คราวนี้ไปได้ เขาเป็นเพียงสักขีพยานของโศกนาฏกรรมครั้งนี้โดยไม่เต็มใจ หลังจากนั้นเขาก็ฝึกและคอยอยู่ที่แห่งนี้เพื่อปลอบโยนเหล่าวิญญาณของผู้เสียสละจากการอัญเชิญผลึกกับผีมารดาลูกแฝด และได้ส่งมอบผลึกให้เมืองหยางดูแล ทั้งยังสร้างขึ้นเป็นศาลเจ้าเพื่อป้องกันไม่ให้มันหลุดออกมา ผ่านมาแล้ว100 ปีที่แห่งนี้ยังคงเป็นสถานที่ต้องห้าม คนรุ่นหลังต่างพิทักษ์สถานที่แห่งนี้มาหลายชั่วอายุคน ธรรมชาติฟ้าดิน กลิ่นสาบจางหาย ใจกลางความลึกลับ แสงสว่างสุดพรรณนา นักล่าปีศาจผู้กำจัดความชั่ว ช่วยคนนับหมื่นนับแสน เจิ้งซ่วง คนของลัทธิเต๋า หมอผีฝึกหัด หลิงเป่า ผู้กุมชะตาอันเก่าแก่ เป็นที่รู้จักในสวรรค์ชั้นเก้า ขอบันดาลพลังแปดทิศ โปรดเป็นพลังให้แก่ข้า นักล่าปีศาจกำจัดความชั่ว ช่วยคนนับหมื่นนับแสน เจิ้งซ่วง คนของลัทธิเต๋า หมอผีฝึกหัด หลิงเป่า ผู้กุมชะตาอันเก่าแก่ เป็นที่รู้จักกันในสวรรค์ชั้นเก้า ขอบันดาลพลังแปดทิศ โปรดเป็นพลังให้แก่ข้า ราชาปีศาจแห่งนรกก็มิอาจเอื้อม ผู้เฝ้าประตูแห่งจักรพรรดิจงมาปกป้องข้า พลังแห่งเต๋าจงตื่นขึ้น ปีศาจร้ายจงสลายไป เอ๊ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยหรือ ตามที่ฝึกมาท่องคาถาเสร็จ มันก็ควรสลายไปทันทีนี่นา งั้นเพิ่มพลังผนึก ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสิ ปีศาจจงสลายไป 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 ยา ฮ่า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 ยับแล้วเหรอ แถมยังทำรูปปั้นหินแตกอีก ใจเย็น ใจเย็น แกใจเย็นลงเดี๋ยวนี้ เฮ้ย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 ท่านปู่เคยกล่าวไว้นี่นาว่าพลังหลักของภูตผีปีศาจมาจากไอพลังหยิน ถ้าอยากควบคุมมันก็ต้องยึดไอพลังหยินมาจากพวกมันซะก่อน รู้และ ออกมาหนึ่งในเจ็ดสมบัติวิเศษแห่งเต๋ากบกลืนธุลี ข้าขอสั่งเจ้า อบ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  ไข่มุกกลืนธุลีเกิดมาจากการแปรธาตุของกบธุลี มันสามารถดูดขับไอวิญญาณชั่วร้ายในระยะ100 เมตร ไอ้ย่ารอดแล้วเรา เอ๊ะ คืนนี้เป็นคืนที่100 ปีจะมีสักครั้งนี่ คืนพระจันทร์สีเลือด ในอากาศเต็มไปด้วยอณูสีแดง หมอกพวกนี้อัดแน่นไปด้วยพลังหยิน ซึ่งเหมาะแก่การเพิ่มพลังให้กับพวกภูตผีปีศาจอย่างมาก ถึงเจ้าชือเย่จะอยู่ในผนึก แต่กลับมีพลังเพิ่มขึ้นมากมาย พลังเพิ่มขึ้นงั้นเจ้าพวกนั้น
รู้สึกดีจังเลย
รู้สึกดีจังเลย รู้สึกดีจัง รู้สึกดีกับผีบ้านแกสิ แขวนคอตัวน้อย แกจะทำอะไร ฉันบอกกันแล้วไงว่าไม่ให้ออกมาในสภาพทุเรศแบบนี้ ถ้าหมอผีคนอื่นมาเห็นแล้วจับตัวไป ฉันช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะ สวงฟังข้าก่อน มีอะไร ก็รีบพูดมา ตอนนั้น พวกตัวแข็ง รับไอพลัง หยินจากพระจันทร์สีเลือดไปเยอะ จะหลุดจากการควบคุม หรือเปล่า ไม่รู้ ทางที่ดี เจ้าอยู่ห่างไว้ ดีกว่า รอก่อน รอก่อนสิ ก้อนเนื้อส่วนหน้าอ่อนนุ่ม ตาแดงเล็กน้อย ลูกตาสีดำไม่เปลี่ยนแปลง ลิ้นไม่มีสิ่งแปลกปลอม สารอาหารไม่มีเป็นปกติ หายใจคงที่สม่ำเสมอน่าจะยังไม่ได้รับไอหยินมากจนเกินไป ถ้างั้นใช้ธูปแห่งความอึด ทั้งยาว ทั้งใหญ่ แถมดาบหญ้าอีกอันนี้ เพียงเท่านี้เจ้าพวกนั้นก็ไม่หลุดจากความควบคุมแล้วล่ะ โอ้เย อีกอย่างเจ้าผีขี้เล่นทั้งสาม นอกจากจะไอคิวต่ำแล้ว มันก็แค่ซุกซนนิดหน่อยด้วย คงไม่ไปทำร้ายใครหรอก หวังว่านะ สาธุ อะจริงสิ แขวนคอตัวน้อย วันนี้มันค่อนข้างพิเศษนะ ไม่เหมาะที่จะเดินเล่นไปทั่ว พรุ่งนี้ค่อยตามมาละกัน ก็ได้ งั้นคืนนี้ส้วงตัวน้อยก็ต้องคิดถึงฉันด้วยนะ
แก อายุตั้งกี่ร้อยปีแล้ว อย่ามาทำเป็นอ่อยหนุ่มซิงไปหน่อยเลย